สวัสดีจากแม่ชุชอบชวน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้แม่ชุมาชวนเพื่อนๆมา ที่ Beachy Head นะคะเพื่อนๆนี่คือขึ้นมาบนเขานะคะ จะเดินเข้าขึ้นไปดู cliff นะคะเป็น Beachy Head นะคะ ระหว่างทางก็ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยค่ะ จะให้เพื่อนๆซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ดอกไม้ป่าค่ะ ดอกไม้ป่าขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลย สวยด้วยนะคะ ดอกเล็กๆ สวย อันนี้ยิ่งแบบ ธรรมชาติสร้างสรรค์สวยงามนะคะ อันนี้คือดอกที่ว่า บานจนจบแล้วนะคะ คือ ดอกร่วงไปแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่อันที่กำลังบานนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ลักษณะเปิดแบบนี้นะคะ คือธรรมชาติสร้างสรรค์จริง ๆ เลยค่ะเพื่อนๆ พอดอกเขาร่วงแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะเป็น ในกลางก็จะเป็นเม็ดนะคะ เป็นเม็ด เป็นดอกไม้ป่าค่ะ เราคิดว่าเขา ให้ปลูกรวมกับดอกที่สีม่วงๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้เป็น ธรรมชาติที่ว่าอนุรักษ์ธรรมชาติของ Beachy Head นะคะ หรือว่ามันเกิดเองเราก็ไม่แน่ใจนะคะ คือตรงนี้เป็นแบบของ farmer นะคะเพื่อนๆ เนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะ เต็มไปหมดเลยนี่ดอกคือกำลังจะเป็นเม็ดนะคะ ช่วงนี้คือจะเป็นเม็ด ถ้ายังไม่ออกเม็ดก็คือดอกแบบนี้ เป็นอะไรที่ว่า ดีมากๆเลยค่ะผึ้งก็ชอบมาตอมนะคะผึ้งก็เยอะเลยค่ะ ผึ้งเยอะแยะเลย สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น farmhouse นะคะ ที่เห็นอยู่ไกลๆ แล้วก็จะเป็นฝูงวัวของ farmer เขานะคะ เป็น farmland ค่ะ ไปจนถึง เส้นทางที่เราจะเดินเป็นฟุตบาทนะคะ ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ลูกกับ ลูกเขม่ากับน้องมะลิกับคุณพ่อเดินไปก่อนล่วงหน้าแล้ว โบกมือให้ละ ก็ขึ้นเขานิดหน่อยค่ะ แต่ว่า ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวจะเห็นวิวของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ drop ของ beach ที่ว่า เป็นชอล์กนะคะ เป็นชอล์ก มัน คือชันมากเลยค่ะ แต่มาเราไม่ค่อยกล้าไปใกล้ ๆนะคะ แต่ ไหนๆมาแล้วก็จะขึ้นไปดูนิดนึงนะคะ แต่ว่า เห็นข้างทางสวยๆแบบนี้ค่ะ ก็เลย ถ่ายให้เพื่อนๆดู <laughs> เดินไปหอบไป ยังไม่ทันไปถึงไหน แต่วันนี้อากาศยังไม่ค่อยร้อนนะคะ ไม่ค่อยร้อน ก็เลย ดีหน่อยเขม่าไม่ค่อยเนี่ยต้นดอกสีม่วงๆนี้ผึ้งจะชอบมากๆเลยนะคะ จะมีผึ้งตอม มีผึ้งหลายชนิดเลยค่ะ เห็นปะนี่นี่นี่ สวยงามจริงๆ ต้องเห็นใกล้ๆนะคะ เห็นใกล้ๆแล้วจะเห็นความสวยงามมีดอกไม้ป่านานาชนิดเลยค่ะเพื่อนๆนู่นลูกชายนั่งรอแล้ว คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันอีกที่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ